สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงอีกแล้วนะครับวันนี้อั๋นก็นำนะครับกระบะแคปนะครับ Next Gen XL Plus นะครับตัวนี้เป็นแคปเกียร์ธรรมดารุ่นที่ขายดีที่สุดของเราเลยคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดหน้านะครับการตกแต่งนะครับที่ไม่เหมือนใครเลย ตัวนี้ก็เป็นชุดหน้าแบบ F22 นะครับตัวนี้เดี๋ยวอั๋นแนะนำการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะว่ามีการแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอั๋นแนะนำโปรโมชั่นก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ XL Plus นะครับกระบะแคปเกียร์ธรรมดาราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 79,000 บาทตอนนี้อั๋นมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับลดราคาเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับหรือแบบที่2นะครับลูกค้าเลือกนะครับเอามาเป็นส่วนลดช่วยดาวก็ได้สำหรับส่วนลดของเรานะครับแบบที่3นะครับเราก็มีโปรนะครับแบบลูกค้าฟรีชุดแต่งรอบคันแบบจัดเต็มไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากในส่วนตัวนี้เลยนะครับชุดหน้านะครับคันนี้ชุดหน้าเดิมนะครับเราถอดในส่วนของกันชนหน้าเดิมออกนะครับใส่ กันชนหน้าที่เป็นตัว F22 นะครับถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวกันชนตัวนี้นะครับสำหรับตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับตรงแคร้งเนี่ยนะครับคันนี้เราเลือกทำเป็นแบบสีดำปกติแล้วนะครับก็จะเป็นแบบสีบรอนซ์เงินลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับจะเป็นดำดำเงาแบบนี้ดำด้านแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแบบสี บรอนซ์เงินก็ได้นะครับจุดต่อมาเลยด้านบนนะครับก็จะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นทรงเดียวกับ Raptor เลยนะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD ด้านบนมีไฟ LED นะครับที่เป็นแบบสีส้มตัวนี้ 3 จุดนะครับสำหรับสีด้านบนก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปตัวนี้สกู๊ปทรงฟิตนะครับติดแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำให้ฝากระโปรงหน้าของเราเนี่ยดูเต็มเลยดูหล่อขึ้นดูบึกบึนขึ้นด้วยนะครับมาพร้อมกับสีนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านด้านข้าง แล้วก็มีรูปโลโก้ตัวนี้ที่เป็นรูปแรดนะครับตัวนี้ทำแบบสีแดงนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้สำหรับจุดต่อมาเลยไฟหน้าของเรานะครับโคมหน้าเดิมของเราตัวนี้นะครับยังเป็นโคมไฮโดรเจนอยู่นะครับหลอดส่องสว่างก็จะเป็นแบบสีส้มแบบด้านในหลอดไส้แบบนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับเราติดให้ทั้งคู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกรุ่น XL Plus ยังไม่มีเราติดในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็ชุดหน้าเพราะที่เราเปลี่ยนมาก็ดูบึกบึนขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับตรงด้านหน้าเนี่ยที่เว้นช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ปิดบังตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เราทำร่องไว้เผื่อสำหรับรุ่นบางรุ่นนะครับที่เป็นในส่วนของจะมีกล่องเรดาร์นะครับก็ตัวนี้เราก็จะเว้นเว้าไว้ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจุดต่อมาเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นทรง Raptor เลยนะครับตัวนี้ขนาดของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้วนะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับเราได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับเดิม XL Plus ของเราล้อแม็กเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับคันนี้มาพร้อมกับสเปคยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับตัวนี้เราติดเป็นยาง all terrain นะครับยางของ Sumac นะครับยาง AT ก็ดอกยางเขาก็จะหนากว่าดอกยางธรรมดานะครับตัวนี้ก็วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระเลยนะครับสำหรับ ระบบเบรกด้านหน้าของเราก็จะมี ABS ให้มาพร้อมกับในส่วนของดิสเบรกคู่หน้าและคู่หลังของเราก็จะเป็นในส่วนของดรัมเบรกนะครับ แก้มด้านข้างเป็นอะคริลิกบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับตัวนี้ตัวครอบกระจกก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกด้านข้างให้ด้วยเป็นแบบ LED นะครับตัวเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ด้านบนเราติดตั้งเพิ่มราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะครับคิ้วกันศาสตร์ทั้ง 4 จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้รองเบ้ามือจับกันรอยที่เราติดตั้งเพิ่มเพื่อป้องกันริ้วรอยเวลาเราล้วงมือเปิดนะครับตัวนี้ชายบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับรอบคันตัวนี้นะครับเราติดสติกเกอร์นะครับเป็นลายกราฟิกนะครับเป็นฟอนต์คำว่า Ranger นะครับพร้อมกับในส่วนของลายที่คล้ายๆกับลายสาดโคลนตั้งแต่ในส่วนของประตูด้านหน้าจนถึงตัวท้ายกระบะของเราเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในตัวรถกันดีกว่านะครับคันนี้ว่าเรามีทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับภายในของคันนี้โดดเด่นมากๆเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของเบาะแคปเลยเราทำสีเบาะแคปนะครับให้เป็นสีเดียวกับในส่วนของเบาะหนังคู่หน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มอิฐนะครับด้านหน้าของเราจากเดิมเบาะกำมะหยี่คันนี้นะครับเราก็เอาเบาะเดิมไปทำนะครับไปหุ้มหนังนะครับตัวนี้ ถอดขึ้นรูปใหม่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มอิฐนะครับ คู่หน้าของเรารวมถึงแผงด้านข้างที่เรามีการทำเพิ่มด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ match กันเลยแผงด้านข้างนะครับเบาะคู่หน้าแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแคปนะครับมาพร้อมกับในส่วนของคอนโซลนะครับที่เรามีการเล่นลวดลายระหว่างสีเทานะครับตัวนี้เทาแลมโบนะครับตัดกับสีดำนะครับที่เป็นคอนโซลเดิมหน้าจอนะครับหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงแบบไร้สายด้วยนะครับแล้วก็มีรองรับระบบ Ford Pass นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมปุ่ม multifunction นะครับเรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับและตัวรถเรานะครับ Cab XL Plus เราก็มีระบบไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ฝั่งด้านซ้ายตัวเปิดอยู่ภายในตัวรถนะครับเพียงแค่กดคลายล็อกรถนะครับถังน้ำมันจุ 80 ลิตรนะครับ roll bar เหล็ก Outlander ตัวนี้ตรงรุ่นเลยไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่แกะตัวนะครับตัวรูรองรับนะครับเปิดหัวน็อตนะครับตัวนี้ก็ขันน็อตไปก็สามารถใช้งานได้แล้วไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับ สามารถบรรทุกของมัดของนะครับพาดของได้ด้วยนะครับด้านท้ายนะครับคันนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มอีกเช่นกันนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านท้ายเลยกันชนท้ายเดิมของเรายังไม่มีกันชนท้ายนะครับสำหรับ XL Plus คันนี้เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายของตัว Delta 4x4 นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้ยางอะไหล่ก็มีมาให้อยู่ใต้ท้องรถนะครับตัวนี้ ด้านท้ายกับติดฝาท้าย FORD นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ติดออกมาแล้วก็ด้านท้ายของเราก็ดูโดดเด่นเลยสำหรับรถที่ขับตามไปมานะครับเนี่ยครับก็จะเห็นคำว่า FORD ด้านล่าง ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกแบบนูนนะครับตัวนี้นะครับไฟท้ายของเราติดครอบไฟท้ายเพื่อเพิ่มมิติของตัว ไฟท้ายของเรานะครับไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็สำหรับตัวรถของเรานะครับ อย่างที่อันแนะนำไปนะครับ XL Plus ของเราโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรดาวเริ่มต้นพร้อมแต่งเต็มนะครับค่างวดตัวรุ่นนี้ก็ไม่สูงด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากใช้นะครับรถใช้ในครอบครัวใช้ในกิจการนะครับใช้ในไร่ในสวนนะครับตัวนี้เรียกว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับค่างวดเงินดาวอะไรต่างๆนะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหนนะครับเพียงแค่ทักมาบอกอันนะครับหรืออยากได้การตกแต่งแบบไหนก็ทักเข้ามาได้เลยแคปคลิปวิดีโอที่ชอบนะครับที่สนใจการตกแต่งนะครับเดี๋ยวอาจจะแนะนำการออกรถให้ทำให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ